น้ำร้อนเดือดๆ
ไม้ใหญ่ใส่ข้าวโพดข้าวหมากลูก เออ ลำไย
ร้อน
ต้มฉับฉาย ไปซื้อวันดอกกับเต็มหมด เออกินวันละสองกระป๋อง
อ่ะน้ำแรก
กินเกินเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมสุดยอดเลยแหละ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมา เฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะวันหยุดครับท่านผู้ชม ได้ปลามาเนาะท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชม ปลาตะเพียนตะเพียนเนาะบ่แม่นกระมังเนาะ แล้วก็ปลากดนี่ได้ปักเบ็ดมาเมื่อคืนท่านผู้ชมก็สิมาแล้วแต่เนื้อมันแล้วก็ลาบท่านผู้ชม น้องมนตรีเป็น มือมีดมื้อนี้ แล้วแต่เนื้อมันแล้วก็เอาซี่โครงกับหัวต้มสดน้ำท่านผู้ชมแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้ หวานจ่วยๆแล้ว เฮ็ดลวกจิ้มก็แซ่บแล้วนะ ท่านผู้ชม เครื่องหม้อต้มพี่นะ ใส่เครื่องหลายๆแซ่บ หากผักชี แล้วก็ หากหอมบัวผักบัว หอมแดงกระเทียม พริกแดงเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดท่านผู้ชม อันนี้เครื่องลาบ โอ้ ได้กินแต่เครื่องก็หอมแล้วครับท่านผู้ชม มามามาเดี๋ยวมาแซ่บนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวพี่หน้าสิคั้นน้ำออด แซ่บๆ มีไข่อ่ะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม
มีไข่พร้อมท่านผู้ชม ผักไอปิวแล้ววะ โอ้ย เครื่องหอมแล้วปะ เครื่องหอมแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เครื่องกำลังหอมเลยบัดนี้ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเสี่ยวพี่นางเสี่ยวปลามาใส่ เบาแก๊สก่อน เพราะว่าน้องกำลังสับปลาอยู่ โอ้ น้ำเดือดพุงลุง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 ท่านผู้ชม หอมแห้งให้เครื่องมันเดือดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเสี่ยวปลามาใส่ โอ้ ได้ถ้วยบักใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชม เปิดไฟนะ ข้างบน ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว น้ำกำลังเดือดแห้ง เป็นตาแซ่บท่านผู้ชมนี่ หอมเด้อบัดนี้ เครื่องบักหลาย ว่าแล้วหม้อมันน้อยอย่างวะ เต็มหม้อ โอ้โห อันนี้เป็นแพเลยมันปู ปลากดน้ำท่านผู้ชม ปักเบ็ดมาขึ้น เหยื่อปู มีขี้เพียน้ำด้วยเนี่ย โอ้ เต็มหม้อพอดีเลย เต็มหม้อเลยท่านผู้ชม
ให้มันกิน
ครับท่านผู้ชม ปลาบักหลายเลยเนื้อปลาเห็นปะ
ยายมันอยู่บ้านซักผ้า
หลายครับ เดี๋ยวน้ำกำลังเดือดแล้วเดี๋ยวพี่นางสิคั้นน้ำออกเด้อ เอาแบบโบราณโบราณ โอ้ยพริกอะ จัก สามน้ำเนาะ คั้นจักสามน้ำพอแล้ว ท่านผู้ชม อ่อน
ลูกยางอะไรลูกยางอะไรอันนี้
สดน้ำแซ่บเด้อแบบนี้ท่านผู้ชม น้ำร้อนเดือดๆ
ไม้ยายใส่ข้าวโพดข้าวหมากลูก เออ ใหญ่
ร้อน
ต้มฉับฉาย ได้ทีต้มหน่อไม้ว่ะ
โอ้โห ถ่ายปักใหญ่เลยท่านผู้ชม เต็มกำมัง
ต้มหมาซักผ้าอยู่บ้าน มันไปซื้อหวานดอกเต็มหมด เอาไปกินวันละสองกระป๋อง
อ่ะน้ำแรก
กินเกินเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมสุดยอดเลยแหละ น้ำคุณคักเลยบัดนี้ น้ำออดลงนะ
ข้าวหมากเจ้านี้อร่อยเพิ่งซื้อ เมื่อวาน
ไอ้ นะ แต่ไม่ร้องไห้
ไอ้นิ่มไอ้นิ่ม ออกมามันก็ร้องไห้ ไอ้ตอนอุ้มมาเนี่ย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกรอบนึงเดี๋ยวคั่นอีก น้ำที่สองท่านผู้ชม สองน้ำก็พอละ เดี๋ยวมันสิบหวาน น้ำคุณเลยทีนี้
ไป เดี๋ยวขยะทิ้งเลย
ห่อนห่อนห่อน
เอามันนอนหมดลูกมาจะอาบน้ำเอง
สุกแล้วนะ สองน้ำสอง
บอกนะปลาน่ะเละแล้ว
กินอะไร
ต้มนานแล้ว
ครับท่านผู้ชมในน้ำที่สองพี่หน้าสิใส่น้ำมะขามเปียกไปน้ำ นี่ มันสีหอม ปลาเกยละ เอาน้ำจักหน่อยมันจังแซ่บ ถ้าแห้งบ่แซ่บ
ชวนยายมายายวะ ซักผ้าอยู่
แห้งเลย
ไอ้ว่าน้ำแห้งเยอะไงเดี๋ยวว่าปีหน้าดินได้มั้ง
พอละ ไปปรุงก่อน ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปปรุงเครื่องกัน
มันปางเป็นดาราไหม
ท่านผู้ชม เครื่องปรุงที่หน้าเนาะ ใบมะกรูดซอยตะไคร้ หอมแดงกระเทียม แล้วก็ อย่างไรเนี่ย
สะระแหน่
สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลย น้ำปลาเนาะ เกลือก่อนเดี๋ยวมันสิ เข้ม ถ้ามันเข้มหลายแกบ่ได้เด้อท่านผู้ชม
มะนาวตัวนี้คือมีโลโก้อะ
ฮัลโหลครับรู้ไหม
นาว
ครับ ครับ
ผักนาวนี่เปลือกบางสุดยอดเลย
ครับได้ครับ
เมื่อเช้ามันขายถุงละ 20
ผมจอดไว้ที่ห้องเลยครับเดี๋ยวผมมีหนึ่งก็เข้าไปครับ
เอา
ผมไม่แน่ใจอ่ะมันลงปั๊มหรือลงอะไรนะ
ข้าวคั่ว
ครับก็สายยางเรามีอยู่ครับ เอามาแล้วเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยครับ
พริกป่น เดี๋ยวใส่เครื่องไปกันเลยท่านผู้ชม ตะไคร้ซอย
บอกพรุ่งนี้เอารถไปใส่ปั๊ม จิบหายเพิ่งถอดนี้น้ำหนัก ให้วิ่งไงปตทเนี่ย
แห้งจริงเอาน้ำใส่ไง ท่านผู้ชม หอม หอมแห้งหอมแห้ง นี่น่าขอชิมก่อน พักก่อน
ไม่ถึง20 บาท
ท่านผู้ชมตอนนี้โอเคเลย แซ่บแซ่บหอมมาเดี๋ยวมาเทใส่ถาดกัน มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน หอมหอมแซ่บแซ่บ เอาฟังมากินหน่อย
มา ไป ดูไอ้แป๊บนึง เดี๋ยวเขาเรียกรถกลับไปไม่ทัน
โอ้ลืมมาผูกใส่ นะท่านผู้ชม
ยังชิมไม่ได้
มา ลาบปลาเด้อมากินน้ำกันท่านผู้ชม แซ่บๆมัน เฮ้ยผักแอม ทายถูกกัน ผักแอมมีผักสลัด ต้นทานตะวันท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวไปไทยไปใส่น้ำหม้อต้ม
ถ่ายรูปแล้วป่ะ ไม่ถ่ายรูปแล้วป่ะ
โอเคพัก ครับท่านผู้ชม มีหน่อไม้ แล้วก็ สะเดาก็มีปลาร้าสับมี
ผมจะเป็นตากล้อง
ผักดองมี แล้วก็ ซุปหน่อไม้ ผักกุนมื้อนี้ ข้าวเหนียวผู้ใดชอบข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวผู้ใดชอบข้าวเจ้าก็เอาข้าวเจ้ามื้อนี้
ผมจะสร้างเรื่องชีวิตรปภ
แซ่บๆท่านผู้ชมเอ้ยเป็นตาแซ่บคักมื้อนี้
กำกับเอาบางไปกินนะ
มาท่านผู้ชมแซ่บๆน้ำกันเด้อ สุดยอด ขออนุญาต
ลาบปลา ลาบปลาลำลำ
แซ่บแห้งท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละกับข้าวกับบักหลาย
รถจีไปไหน
คืออะไรอะ ทุกอย่างอะไรไม่รู้อะ
ตีขยับไปเลย
ยังพี่นี่แบบ
ไปเอาจานลงมาดิ
อืมเนี่ย
ตอนนี้ไม่
หนูแช่ไว้อยู่
เนี่ยนี่เจอแป๊บเดียวดีนะไม่เหนียว
ท่านผู้ชม ขออนุญาตกินน้ำมีฟองจากหน่อยเด้อ บ่ได้สนับพี่หน้าบ่ได้สนับสนุนให้กินดอกเด้อ ผู้ใดชอบก็กินผู้ใดบ่ชอบก็บ่ต้องกินแต่พี่หน้าก็ชอบเนาะ กินจากหน่อย พอกินข้าวมีแห้ง กินข้าวแซ่บ ผักกะหลายท่านผู้ชมมื้อนี้ เป็นตาแซ่บ ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงเดี๋ยวพี่หน้าสิเอา จากบืดใหญ่ๆ เนาะ กินลาบปลาซุปหน่อไม้ต้มหัวปลาเนาะ
อืมแม่หยิบให้
เนี่ยคำใหญ่ๆ แซ่บๆ
นี่ยินเสียงตาแล้วตามา เสียงโทรศัพท์
อ่ะ
ต้นอ่อนทานตะวันท่านผู้ชม
ตื่นแล้วอ่ะ
เอาเก่งมาหยิบ พี่ยังโทรหาหนูแต่เช้าเลยแต่
ผักสลัด เนี่ยอะไรมันเจอดีวะ
ทำคนกินจืดเนาะ เพราะว่าพอดีอ่ะ เอาเลยยกชิ้นมาเลย เพราะว่าก้างมันพี่เลาะออกหมดแล้ว
แซ่บแซ่บ
ไข่ทุกตัวเลยตั้ง
ยกไปทั้งต้น
มีพานต้องกินหัว
ถ้าหนูกินนะ ใส่เปรี้ยว
อืม
หนูเป็นคนหนูกินเปรี้ยวไง
เริ่มจืด น้ำมะขามเปียกด้วย
หนูกินเปรี้ยวไปเลยอะ
พอกินเค็มเมียกินเปรี้ยว
ชม หัวปลากดหัวปลากดมาดูดหัวปลาน้ำกัน แซ่บๆ
เมื่อกี้แกถือแหมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ปลาแก
ก็ถือเอาขึ้นมา
ไม่ถือ
ไม่ถือหรอกมั้ง
เห็นแต่กาแฟ
กาแฟกับไอ้นี่
เนี่ยเห็นมะปรางกับนู่นนี่แหละ
ต้ม ต้มข่า
นะดูดหัวปลา ปรากฏแซ่บ
อ่า
ไปหยิบหน่อไม้มาให้ลุงฝั่งนี้เหรอ ไม่สองสามหน่อวะ
ได้สีเลย
นี่
กับข้าวเต็มเลย เสียงดูดหัวปลาครับ
ผัดรุดห้อยวะ
เสียงดูดหัวปลาดังสถานบุรี
นั่นก็เป็น โรงสีของสหกรณ์อ่ะก่อนถึงไอ้ ที่มันวัดน้ำอ่ะ ก่อน
ซุปหน่อไม้จากไหนท่านผู้ชม
ก่อนถึงแยกโรงเรียนปอเนี่ย
ซุปหน่อไม้ก็มีมือนี่
อยู่ซ้ายหรือขวา
อยู่ขวา ขวามือ เลยไอ้นี่มา
แอมผักอย่างวะ
ซอยนี้นะซอยนี้เราออกไปนี่นะ
หอมอย่างก็ลืมไปแล้ว
แล้วเนี่ย
หอมผักอย่างไรอ๋อตอนนั้นแน่ คุณผู้ชม
เอามาละ
นี่เดี๋ยว ที่ออกทางบ้านหนูอ่ะ
เออพ่อรีบมาจะได้มาเข้ากล้อง
ออกทางบ้านหนูแล้วก่อนถึง มันจะมี มันมีลานกว้างๆก่อนอันนึงแล้วก็ขยับไปอีกหน่อยนึงอ่ะ
งั้นเราขึ้นเลย
แซ่บแห้งท่านผู้ชมเอ้ย
ขยับไปอีกหน่อยนึง มันจะมีอีกขวามือเป็น
ลูกโดดก็มี
มันไม่เหมือนของหนองสาหร่ายหนองสาหร่ายเขารับเปิดรับช่างตลอดทั้งคืนเลย
ลาบปลา
อันนี้มันเป็นของหมู่บ้านอ่ะสหกรณ์ชุมชนอ่ะ
ท่านผู้ชม
วันอาทิตย์ก็เปิดอ่ะ
มันเปิดตลอดเลยสหกรณ์ชุมชนอ่ะ
นี่แมวผักอ่ะ
หนูกินไม่เป็นอันนั้นอ่ะ
ละ นะ
หยอดออนทานตะวัน
เดี๋ยวฟ้า
น้ำเต็มเลย
แล้วปลาแขกไปไหนแล้วนะ
สุดยอด ท่านผู้ชม ลุงก็จะอิ่มก่อนแล้วล่ะท่านผู้ชมก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อสูตรพี่นา แบบ พี่นาก็ลักจำมาจาก พ่อแม่เนาะมาลองเฮ็ดกินแบบคั้นน้ำบอดแบบโบราณท่านผู้ชมอันนี้แบบสูตรโบราณเลย น้ำบอดมันสิข้น
เยอะเกิน
ท่านผู้ชม สดน้ำนี่หอมแซ่บคัก เนาะ แซ่บแซ่บ
อะไร
ก็ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็พี่นาปอกแปกกับช่องวิถีชีวิตคนอยู่ในเมืองเนาะ ก็สิฝากท่านผู้ชมไว้ซ้ำนี้แหละท่านผู้ชมก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บๆเนาะ
วันนี้ ลูกมันบอก ว่า
เนื้อหวานๆสดน้ำร้อนๆท่านผู้ชม
ต้นที่ตรงทางเข้า
ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นาน้ำเด้ออย่าฝากเบื่อกันเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
ตำรวจ
เพราะว่าช่วงนี้ก็บ้านพี่นาหาหนูกับหนูมันก็หน่อย หาบ่ค่อยได้หน้านี้ปักเบ็ดก็บ่ค่อยกินเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวท่านผู้ชม พี่นาก็สิขอฝากไว้ซ้ำนี้แหละ กดติดตามกด Subscribe นำ ก็ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะ พี่นาก็สิขออนุญาตกินข้าวกันต่อเนาะ